ไอ้เฮาก็ว่าแต่ยามแถวรุมดะ เพิ่นว่าโบราณ
ดัน
สัตว์บ่ไปทางนั้นเพิ่นว่า
ดันดังหนึ่งไปขัวเห็ดมา
ไก่ขัวเฮ็ด
เห็นแต่คน
บ่วงตัวนี้ป้าไปแล้ว ต้นเป็นตาอันนี้
เบ็ดบ่ได้ใจมันเต็งแข็ง
อ๋อ นมอยู่บ่
โดมตัวน้อยๆนี่
ตัวแตงๆ
จะเอาออกใส่แพ้ใช่ไหมมาเกียร์
ถือใส่ถุงมือยากบนใส่ ได้บ่ล่ะ ตอนนี้เราลงมาตั้งแต่ผู้พี่น้องมาหอดินเพียง เฮามาเพาะเห็ดบด เฮาสิเก็บเห็ดก่อน เฮาจักสิเมื่อเด้อ อ่ะสบายดีพี่ๆน้องๆทุกหม่องทุกวอนเด้อ มื้อนี้นายพรานเฮา สิไปหาเลาะยามบ่วงคือเก่าหั่นล่ะ ขั้นแรกเฮาสิไปยามเบิกสวนมันเฮานี่ คือจังเห็นห้อยหมูรุดอยู่ บ่วงเฮาสามสี่รังอยู่สวนมันนี่ เฮาสิไปเลาะยามเบิ่ง บัดหาสัตว์ขึ้นไปหาบ่วงเฮา รุดแถวแคมสวนมันแต่เบิดที่ อ่ะจะได้ก็จังมาดุดน้ำกัน พี่ๆน้องๆเฮา ว่าเฮาสิโศกสิมานอยู่บ่มื้อนี้ หรือว่าเฮาสิได้อีสังหรือว่าเฮาสิบ่ได้ มาหลุดน้ำกันเบิ่ง อ่ะเฉพาะตอนนี้เฮาก็ยามแถวสวนแดวเวิดอ่ะ เฮาขึ้นมายามแถวเทิงบัดนี้ เฮายามมาเจ็ดแปดหลังนะ มีตั้งแต่ลันผาด หมูฟานมาประคันหัก มาเหยียบ ฮะเฮา ส้มหลังต่อต่อไปบัดนี้ เอาสิคอยยางยามไปเรื่อยพี่น้อง เอา พี่น้องล้างตัวนั้นก็แปลนอยู่ แปลนอยู่แปลนอยู่พี่น้องเถิกอย่างเด้ โอ้ยคือตัวสีแดงแรง เตือกฟานนะพี่น้อง เตือกฟานเตือกฟาน เตือกฟานเตือกอย่างดี ตอนนี้มีแต่ตาในบ้านหน่อยเอา มันยังพยายามเตียวลมอยู่ พยายามมาบริลังที่เก่า แค่นี้แต่ว่าเถือก หอยหมูก็ย่างมาพี่น้อง บางใหญ่นะ ประมาณหกเจ็ดสิบโลพุ่นนะ มาหอดเห็นฟานเอาเถือกนี่ บริเจือกนี่ทั้งไหม ตอนนี้พยายามล้างข้างๆก่อน ล้างข้างๆเอาล้างที่สิบพี่น้อง โบราณ เอาอาจจะไปล้างยามล้างตัวสี่สิบเอ็ด วันไกลๆวันเถอะฟานคือเก่าอันนะ เพราะว่าเฮาห่างยายไปเรื่อยพี่น้อง ยายแถวป่าดงดิบ แต่เฮายามแถว บนไกลๆบนถือ ฟ้านั่นนี่ก่อน ทราบในฟ้าหน่อยเพิ่นมา แต่ยามแถวรุม เพราะว่าเฮามานัดกันอยู่หม้องนี้ หมูมาสองสามตัวเหยียบ มีแต่ขั้นหักก่อน คัดขั้นบ่หัก คือสิมีความบังอยู่ดอก อันนี้ขั้นเฮาหักจะว่าเฮาบ่มีความบัง ไอ้แน่แต่โศกปากน้อยหนึ่งพี่น้อง ว่าถือฟ้านหน่อยตัวหนึ่ง ประมาณสิบ ปลายโลนี่แหละ สัญญาณได้ก็แล่นหาสาว เอาพยายามหลังที่สิบเอ็ดเบิ่ง หลังที่สิบเอ็ดเฮาโบราณตามเคย ใหม่ๆก็ออกเบิดนะ เอาใบใหม่ปกก่อน เพราะว่ายามผายามฝน น้ำส่อลมพัดนี้ ได้ฟานเข้ามาจังสียามแถวเทิง แถวเทิงยังหาลังพี่น้อง ยามแถวเทิงเดี๋ยวเอากับเมื่อ เพราะว่าเขาในฟาดขอบเบิดล่ะ เกี่ยวเขาว่าท่านเดียว พี่น้องเอ้ย ยังหยงนักเขา แต่ว่าในพานเขาบ่ได้คอยขึ้นผู้ขึ้นพา กำลังมาขึ้นนี่ ในผ่านเอาไปจะได้คือเฮิงแท้ จังให้ไปยัวยามบ่วงสามหลังเท่านั้น ว่าที่สิเป็น ลอยนอนอยู่ทับ นี่ก็เวลาเดี๋ยวสิบโมงนะ พี่น้องเลย จะน้อยก็ว่าสิบเอ็ดโมงอยากเข้าแต่ที่นี่ โอ้ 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 มิดเลยในผ่านเนาะ บ่ค้านตอบเลย ตอนนี้ในผ่านหน่อยเฮาก็ว่าแต่ยามแถวรุมเด้อ เพิ่นว่าโบราณ
ดัน
สัตว์บ่ไปทางนั้นเพิ่นว่า
ดันดังหนึ่งไปขัวเห็ดมา
ไก่ขัวเฮ็ด
เห็นแต่คน
ถือพิษจังว่า ดังถือคืนนี้ เป็นยังบ่แก้คันก่อน ไปได้บ่สาวโล
อืม
โอ้ตัวนี้น้อยก็ดิ ฮะ เพิ่นให้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นล่ะ มือซ้ายจังอยู่ ว่ายังดีอยู่
จัง
ฮะโอ้มันจังตัวขอดหมอคอยออก แปลงเบิ่ง เอาปุ่มที่ท้องโดด บ่ได้ต่อใส่ตัวบ่วงตัวอยู่นะ มันจะว่าว่ามี ปัดออกหมดเอาเมื่อ เอาสอบเข้ามา
ไปเบิ่งว่า
ไปเบิ่งแล้ว ปัดออกดี
แต่ว่าคำ
หืม
แต่ว่าคำ
ตายเลย
อืม ขั้นก่อนแจกเอาไปเนี่ย
เขากำลังปรุง ว่าด้านลนเนาะลนปรุงใหม่ สอบมาออก ใส่ไว้เขาขึ้นพยายามตัวหาล้างอยู่เทิงเมื่อ ในเกี่ยวเขาไว้ สิปลายให้บ่ทันได้กู้ ฝนตกมามวนเลย แนวนี้ บ่วงตัวนี้ป้าไปแล้ว ต้นเป็นตาอันนี้ มีแต่ซุ่มสองหลังนี่เอาเมื่อแปลง น้ำบ่ได้หาไปกินบ่
ดีเทีย
ฮะ
ดีเทีย
ดีเทียอีก หาดอ้อยที่แถวคอ
ฮะมันออกมาอะไรเอาพาลันต่อไป
ถือเขียวอันซาล่ะ
อืมดอกเขาดอกตึกอะไร
เขียวคมเป็นคม สิได้ตัวขั้นบางเสาที่นอนหักเนาะ
อืม
ขั้นบ่หักเออมีความหวังอยู่อ่า
นี่เหรออันนี้แปลกนะ มันเสียของมาเขาแปลงสิ
ต้องกลนเขาก่อน
มันเบ็ดบ่ได้ใจมันแต่งแสง
เดี๋ยวจะต้องโรยเลยวะ เอออันนี้ จับตีทบ อืม
ถูกบ่ได้
ได้วะ
ถูกบ่ได้
เอ้ยจะก็ได้
มีแต่โคมเขาละมาไป
อืม คอยพิมพ์สอบ เสือกหรือว่ามีบ่บ่ได้มาบ่
บ่
เพื่ออธิใส่ อาหารการกินเฮา <laughs> กล้วยผู้ละสองหน่วย ตอนเพลนี่ เอาบ่ออกบ่ซ้ายบวงตัวนั้นบอกก่อนบ่ อ่า บ่แก่ซ้ายมันออก จิล้มบ่ ล้มอยู่บ่
โดมตัวน้อยๆนี่
ตัวแตงๆมึงเนาะ อืม บัวห้อนโค้งไปดีๆหอยไปดีละ ตัวดีๆอันเด้อ หอยไปงาใหม่ ที่ซุปนี่ฮะม้วนเอา เดี๋ยวมีไผขึ้นมาดอก
ก็ข้าจะต่อ
เขาข้าเกี่ยวเขาคือกันกับนายพรานนั่นแหละ เอามันหาโลด ยัดลงอีกบ่วงมันสิคอใหม่ ขมลงเอ้ยอย่า หัวโคมเดี๋ยวละ เอาออกว่าจากไหน
มันอยู่หนอ
แตกเลยเว้ย
จะเอาออกใส่แพ้ชนะมาเจีย
สายมันยังมากเออ เขาเขาใส่ถุงนี่ตีก่อน จะไปปั่นอยู่บนน้ำบ่ หรือเอาไปถึงนี่บ่ กินเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่
ถือไปนะ
เนาะ เขาถือสิตอกนี่ว่าสิลำบากแน่ถือ ถือสิทองซะ ถือสิทองมันก็ยากบนใส่ ยังบ่หอยไว้
มันเขียนไม่นอกเข้ามาอะไรกัน
ได้บ่ล่ะ
เด้นายผ่านก็นั่งลูกจะขายเนาะ
สิบ่เป็นตะโตกบ่
มาโต๊ะ
เอาเมียนั่นเฮาตรงยางหันได้ออก ปุ่มไปบนไม้ อ่ะ เฮาจะไปรุ่นแถวเทิง พี่น้องเอ้ย บ่หลายดอกแถวเทิงยังหาล้างเท่านั้นละ
หา หากินข้าวก่อนวันนี้ ขอหน้าป้ามันจะกินข้าวซอย
ตอนนี้เราขึ้นมาแถวถึงนะพี่น้อง ยาม หลัง หนึ่งมาแล้วเพราะว่าเราใส่อยู่ถึงหาหลัง เรายังสามหลังยังสี่หลังบัดนี้ เราสิเลาะยาม หาจังรุดน้ำกันเบิง อ่ะตอนนี้เรายังสามหลัง ไปรุดอีกเบิ้ง พี่น้อง ตอนนี้เราลงมาตั้งแต่ผู้พี่น้องมาหอดินเพียง เรามาเพาะเห็ดบด เราสิเก็บเห็ดก่อน เราจากสิเมื่อเลย เพราะว่ามันล่มสองสามบัน เพิ่นออก อ๋อพอดีอ่อนพอดีแกงแสบ เก็บเบิ้งน้องๆเก็บเบิ้ง พอได้เมื่อสุบ น่าสิออก สุดคอนเนาะ
แจ้งไว้ว่าน้ำบ่ทันออกสุด
อ่าคือว่าละ ฝนกำลังเศร้าตกเลยดิ อ่ะ บ่ไหลบ่ทงหูหนึ่ง เมื่อเลือดจะตัดตีน ปุ่นอยู่ขามือปุ่นก็มี โอ้คันย่ามเพิ่นออกคักๆนี่ ค้อนละสอบสองสอบพุ่นนะ ค้อนกำลังแห้ง อันดมอีกจักสองสามวันพอดีงามทีนี่ ออกขากเป็นขากที อ๋อฮะ ไปเบิ่งค้อนตรุม เพราะว่าเคยเก็บ อ่ะตอนนี้นะเฮาใกล้สิฮอดหน้าละพี่น้อง แต่ว่าเฮาหล่อเก็บเห็ดมาเลย หลังจากเขาลงมาตั้งแต่ภูเฮามาแต่ยามบ่วงเฮา เฮาไหล ฟาดหน่อยตัวหนึ่ง กับเฮาไหลเห็ดนี่สองถุงหู แต่ว่าสองถุงหูบ่เต็มดอก พอได้แกง เอาสำหรับมื้อนี้ขอลาพี่ๆน้องเฮาไปก่อน มื้อหน้าจะพบพ้อกันใหม่อีกตามเคย